สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูลุงกันนะคะ ดึกๆทำอะไร โอ้
ติดเหลืองไหมเนี่ย
ไม่ติด
เพลงนี้ไม่ติดเนาะ
ไม่มีลิขสิทธิ์
อ๋อเพลงไทยบ้านนอก
อ้าว หนูก็ว่าสิ
เพลงนอก
เออ ขออภัยนะคะ
2699อีกไลค์หนึ่งอ่ะ27ขอบคุณมากครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามครับกด subscribe
ฟังแล้วฟังแล้ว
ฟังตะไคร้ โอ้ เน็ตหลุด เข้ามารับชมในช่อง งัดรถเหรอ
นี่นะคะ ดึกๆก็ยังประมาณ จะทุ่มแล้วนะคะ แต่ฟ้ามืดแล้วเนาะ เอ้า ถ่ายให้ช่องมนโอม ถ่ายให้ลุงกับป้านะ ยุง
ค้อนเหรอ ค้อนสีฟ้ามันบ่เห็น มันมีแต่ค้อนสีนี่เนี่ย นี่เอาค้อนสีนี้ได้บ่ล่ะ
ระวังเลยพี่ครับเดี๋ยว
เดี๋ยว
คนเดียวไม่ได้หลังหักไม่ต้องไปทำ
ไม่เดี๋ยวเขาจะเอา
เดี๋ยวไปดูข้างนอกนะคะ
เอากองปิด
โอ้โหเต้นกันสนุกแท้
เอาแยกออกลูก
ทันไหมเนาะพี่น้อง ไม่รู้ไปทันหรือเปล่านะคะ อ้าว มาท้ายพอดีนะคะ
อยากล้มอยากตาย บ่เสียดายดอกเด้อชาตินี้ คันเป็นจังสี สิลีทนอยู่ทำไม เป็นยูทูบเบอร์เที่ยวเจอเรือนจำถามไทย ทำคลิปออกมาทีไร ต้องเที่ยวไปเยี่ยมศาลอาญา อุกหายอุกคืนวันคืนอยากน้ำปากทอง เที่ยวยางถือกอง ย้อนปากย้อนทองมันดา
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูลุงต่อเนาะ
หาว่าถ่ายเขาไปนินทา จังแม่น อยู่ยากอยู่ซา จักเกิดมาเพื่อหยังแท้เรา หวัง เอา เงินเอากระเป๋าแน่นๆ เช้าตกเย็น เที่ยวเป็นตากล้องจนเมา ทำเพื่อปากท้อง โดนหลอก
อ๋อ ดึกๆก็ยังมี FC มานะคะ
ไปยกอันนี้ซอยได้ปะ ไปผู้ชาย ทั้งหมด ไม่ต้องเอาออกค่ะ ยกข้ามมาแล้วก็มาลงตรงนี้นะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ทางนี้เราต้องมา
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ